จากสนามข่าว สู่สนามครัวบรรณาธิการชายแดนใต้เข้าครัวชวนชิม แกงส้มปลาช่อนงูผักกาดดงรสเลิศสูตรลับเฉพาะตัว ครับมา สัมผัสรสชาติจัดจ้านถึงใจกับแกงส้มปลาช่อนงูผักกาดดงสูตรพิเศษ จากบรรณาธิการชายแดนใต้ที่จะพาคุณไปลิ้มลองความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร สวัสดีครับท่านผู้อ่านทุกท่านวันนี้ผมบรรณาธิการชายแดนใต้ขอพักเรื่องราวข่าวสารบ้านเมืองมาเข้าครัวปรุงเมนูพิเศษที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนั่นก็คือ แกงส้มปลาช่อนงูผักกาดดอง ครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้อง งูเห่า ไม่ต้องตกใจครับ ที่ผมใช้คำว่างูเห่า ก็เพราะว่าปลาช่อนที่นำมาทำแกงส้มนั้นตัวใหญ่เนื้อแน่นเหมือนงูเห่า ส่วนผสมและขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ ประมาณ 1 กิโลกรัม ผักกาดดอง เปรี้ยวพอดี พริกแกงส้ม สูตรไร่ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เกลือ ผักกาดดองหรือผักต่างๆ ตามชอบ เช่นถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ ผักกาดขาว ความอร่อยของแกงส้มอยู่ที่พริกแกงส้ม ควรใช้พริกแกงส้มสูตรใต้แท้ๆ จะได้รสชาติที่จัดจ้าน ผักกาดดองควรเลือกผักกาดดองที่ไม่เปรี้ยวมากจนเกินไป การปรุงรส ควรค่อยๆ ปรุงและชิมรสชาติไปเรื่อยๆ จนได้รสชาติที่ถูกใจ แกงส้มปลาช่อนงูผักกาดดงเป็นเมนูที่ผมทำทานเองเป็นประจำรสชาติ จัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อม ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอย่าบอกใครเลยครับ หากท่านผู้อ่านมีโอกาสลองนำสูตรนี้ไปทำทานกันดูนะครับ รับรองว่าจะติดใจ แล้วพบกันใหม่ในครัวของประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการชายแดนใต้ครั้งหน้า จะมีเมนูอะไรมานำเสนออีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ